ผมไปถามถึงมังคุดบ้าง
ใช้
มังคุดเนี่ยพี่แอนปลูกมาอายุเท่าไหร่ครับ
ประมาณ ยี่สิบปีได้แล้วมั้ง
ยี่สิบปี
ค่ะ
พี่แอนก็ใช้คู่หูเหมือนกัน
ใช่เนี่ยเพิ่งใช้มาสองปีนี่แหละพร้อมกัน
ครับ ก่อนหน้าการใช้กับ เขาบอกมังคุดนี่มันดูแลเอาใจยากเนี่ย
เมื่อก่อนไม่มันไม่ค่อยออกอ่ะ มันเหมือนจะต้องออกแบบรุ่นล่าเลยแต่พอมาใช้นี่ เขาแตกใบเร็ว
ครับ
เหมือนแตกใบอ่อนง่ายแล้วทำให้ออกเร็ว
อือฮึ
เออปีนี้เลยผลผลิตได้กิโลนึงสองร้อยห้าสิบบาท
โอ้โห
ปกติจะออกล่าเลยกิเอ่อโลออกรุ่นล่าเลยอ่ะ
ครับ
ถูกอ่ะช่วงที่ตลาดแตกอ่ะ
อ๋อเหรอครับ
<laughs> เออออกรุ่นตลาดแตกปีนี้ออกก่อน
ออกก่อนด้วย
ใช่เพราะมันแตกใบง่ายไงเพราะว่าปีก่อนๆน่ะไม่ได้ใช้มันก็ไม่ค่อยแตกใบอ่ะใบใบมันแตกช้า
อ๋อ
มันแตกเหมือนแตกไปเรื่อยๆแต่รู้สึกว่าใช้นี่แล้วมันแตกเร็ว
วิธีใช้ยังไงครับตอนนั้นที่พี่แอนใช้
สังเกต ก็ฉีดก็ฉีดสะสมใบไปเรื่อยๆเหมือนกัน
ตอนนั้นใช้อัตราส่วนเท่าไหร่ครับในการ
ก็น้ำพันลิตรต่อ หนึ่งลิตรเนี่ย
หนึ่งลิตร
ใช่
กี่วันครั้งครับ
ค่ะ ก็ประมาณ สิบห้าวัน
สิบห้าวันครั้ง
ช่วงก่อนที่ว่าก่อนจะเอาดอกนะช่วงช่วงที่ว่าเก็บเกี่ยวอะไรแล้วเราก็เดือนสักครั้งหนึ่ง
อ่า ครับ
แต่พอก่อนช่วงก่อนที่ใกล้จะแล้งอ่ะช่วงนาแล้งอ่ะช่วงธันวาเนาะ
ครับ ครับ
แล้วก็ฉีดมาเรื่อยๆฉีดสะสมมาเรื่อยๆใช่ใช่จะเริ่มฉีดทีหน่อย
อันนั้นจะเริ่มสิบห้าวันบ้าง โอทีหน่อย
เหมือนเหมือนสะสม
สะสมเข้ามา
สะสมตาดอกให้เขาพอพอพอถึงช่วงกุมภาเออเขาก็มาเร็วเลยพอฝนเทมาปุ๊บออกดอกมาพร้อมใบเลยแต่แต่ใบ
มา
แต่ก็ดกอะก็พอพอได้อะได้โลสองร้อยห้าสิบก็ถือว่าดีแล้ว
ปลูกกี่ไร่ครับตรงนั้นเกี่ยวกี่ต้นครับ
ประมาณมีอยู่ประมาณสามร้อยต้นนะ
สามร้อยต้นนะ
ค่ะมันออกออกทุกต้นแต่มันออกห่างๆแต่ว่าได้น้ำหนักดีลูกใหญ่
ได้น้ำหนักดี อ๋อ
เออแล้วก็มันออกก่อนเนี้ยค่ะ
แล้วก็เห็นว่าไปพ่นกับอะไรก็เป็นที่ตื่นตาตื่นใจ
ใช่
ถูกไหมครับ
ดี
คู่หูมหัศจรรย์เนี่ย
ดีดีดีจริงดีจริงๆ
ดีไหมครับ ดีจริงๆนะครับ
<laughs> ดีจริงๆ
เออเห็นเมื่อกี้ผมมาจากที่ลงทำลงด้วยพี่แอนทำลงด้วย
ค่ะลูกชายทำค่ะลูกชายซื้อ
เป็นลงมังคุด แต่ก็เห็นปลูกทุเรียนไว้สองสามต้นข้างลง
ค่ะ
เมื่อกี้ผมเห็นอายุประมาณสักเห็นถามสอบถามแล้วว่าประมาณสัก
สาม สามปีฝ่าๆ
สามปีฝ่าๆ
ค่ะ
ออกกี่ลูกล่ะ
ก็ต้นหนึ่งสิบสิบกว่าลูกเนาะเกือบยี่สิบลูกอะต้นนั้นนะ
เกือบยี่สิบลูกไปพ่นเล่นๆอันนั้นปลูกไว้ดูเล่น
อ่า
ข้างๆลงเฉยๆก็ถือว่า
ต้นนั้น
พี่พี่แอนเชื่อมั่นในในผลิตภัณฑ์
เนี่ยเนี่ย ใช่ใช้ตัวนี้แหละ
ครับ
ดีดีจริงๆส่วนน้องสาวทุเรียนเขาก็เหลืองทั้งแปลงเลยเอาตัวนี้ไปพ่นฟื้นมาปีนี้เขาได้เกือบสิบตัน อ่าได้เก้าตัน
อ๋อ
หมอนเขานะ
หมอนเขาเหรอครับ
อ่าเนี่ยเนี่ยน้องสาวใช้เนี่ย
เขาอายุเท่าไหร่ครับทุเรียนเขาอะ
ประมาณหกปี
หกปี
อ่า
เก้าตัน
อ่าปีนี้ของเขาดีมากเลยเขาบอกเขาติดใจตัวนี้แหละเขาไปฉีดแล้วต้นฟื้นมาหมดทั้งแปลงเลย
เหรอครับ
อ่าใบเขียวดี
พอเราใช้ทั้ง คู่หูเนี่ยนะครับ
ค่ะ
ทั้งเงาะแล้วก็มังคุดเนี่ยพี่แอนใช้ต้นทุนในการใช้เกี่ยวกับเรื่องปุ๋ยเกี่ยวกับเรื่องเคมีอะไรต่างๆเนี่ยนะครับมันต่างกันไหมครับต้นทุน
ก็ก็ลดลงค่ะ ปีนี้ไม่ค่อยได้ใช้ยา ก็ลดลดพวกเอ่อเปิดตาดอกอะไรพวกเนี้ยเราไม่ได้ใช้
ไม่ได้ใช้
ไม่ใช้ตัวอื่นละเราก็ใช้ตัวเนี้ย
ใช้ตัวนี้อย่างเดียวเลย
อ่ายาฆ่าแมลงก็ใช้น้อยหน่อยใช้ยาฆ่าแมลงยาลายาเพี้ยก็ใช้น้อยลงช่วยลดนั่นแหละก็ปุ๋ยอะไรเงี้ยมันก็มันก็ใบมันก็เขียวอ่ะพอเราฉีดไปแล้วใบมันก็เขียวทั้งลูกเขียวไปในตัวจากที่มันเราต้องใส่ปุ๋ยช่วยให้ใบมันเขียวใช่ไหมเราก็พ่นตัวนี้ไปใบมันก็ ก็เขียวของมันอยู่ในตัวเลยเนี่ย
อ๋อเมื่อก่อนก็ต้องไปหาปุ๋ยที่มันให้ใบเขียว
อ่ามาเสริม
สารต่างอื่นที่มาเสริมให้ใบเขียวแต่ถ้าเราใช้นี่ตัวเดียว
ตัวอื่นมาเสริมใช่ อ่า
มันยุ่งยากไหมครับ
ก็ไม่ได้ยุ่งยากนะ
ไม่ยุ่งยากเหมือนเมื่อก่อน
อ่าพอเราใส่เราก็ทุกครั้งฉีดเราก็ใส่ ใส่ช่วยช่วยผสมปุ๋ยทางใบไปทางใบทางลูกได้ได้รวมยอดเลย
อ๋อ อ๋อ ก็เรียกว่าไม่ยุ่งยาก
อ่าให้ใบมันดีไว้ก่อนไง
ครับ
เดี๋ยวมันก็ออกมาเองมันเนี่ยมันก็สมบูรณ์ดี
อืม ก็ กำไรก็สูงขึ้น
ใช่ค่ะ
พี่แอนพอใจกับกำไรที่สูงขึ้นไหมครับ
ก็พอได้เพราะปีนี้ราคาก็ดีด้วย
ราคาดีด้วย
ใช่ราคาช่วยยี่สิบบาท